สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาเจอกับครูแหววนะคะ คุณครูรัชนีแก้วจันทร์ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยเกี่ยวกับครอบครัวแสนรักนะคะ ก่อนจะไปเรียนกัน เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะลูก ชื่อเพลง ครอบครัวของฉัน เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย มีทั้งนาอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย มีทั้งนาอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นพี่น้องกัน เด็กๆฝึกร้องเพลงนะคะลูก ถ้าใครร้องเพลงได้ทำท่าประกอบไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย